สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตามที่เกริ่นไว้เนาะก็คือจะมาพูดถึงเกาะกูดของคนไทยเรานี่แหละค่ะเนาะที่เราทุกคนหรือหลายๆท่านอาจจะไม่ทั่วทุกคนของประเทศไทยที่เป็นคนไทยหรอกค่ะ แต่มันก็มีกลุ่มหลายๆกลุ่มที่รู้ข่าวสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือ ประเทศเขมรนั่นแหละค่ะก็คือกัมพูชา จะไปร้องต่อศาลโลกเพื่อต้องการจะเอาเกาะกูดมาเป็นของตัวเองนั่นแหละค่ะเนาะตามที่ มายเลิฟเจได้เคยนำเสนอไปก่อนเนาะ แล้วทีนี้เราจะมาย้อนถึง อดีตผู้นำนะคะ ที่กระทำความผิด มีคดีติดตัวแต่ไม่เคยติดคุกแม้แต่หนึ่งวันนั่นแหละค่ะเนาะ เราจะมาพูดถึงตรงนี้เพราะอะไรคะ เพราะว่า กี่ปีแล้วสิบ สิบกว่าปีแล้ว เขมรไม่เคยมายุ่งเกี่ยวในเกาะกูดนะคะ ในเกาะกูดหรือ ที่อื่นๆหลังจากที่ชนะเขาพระวิหารไปแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้น อดีตนายกคนนี้นะคะ ที่เป็นเพื่อนรักกันเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีแล้วก็หนีไปต่างประเทศนั่นแหละค่ะ กัมพูชาก็ไม่เคยมาวุ่นวายในประเทศไทยอีกเลย ทุกคนสังเกตไหมคะ พอคนนี้กลับมา แล้วเริ่มได้เป็นรัฐบาล กัมพูชา ก็เริ่มเข้าหา เริ่มเรียกร้องสิ่งต่างๆ เพราะเคยได้หรือเปล่า เคยได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งจากคนนี้หรือเปล่า นะคะจึงกลับมาเรียกร้องจะเอาเกาะกูด ไปเป็นของตัวเองทั้งๆที่เกาะกูดน่ะ เป็นของคนไทยมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้ว นะคะ ในสัน เขาเรียก สนธิสัญญาฝรั่งเศสนะคะ ในในรศร้อยสิบสองถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ได้เซ็นสัญญานะคะเกี่ยวกับเขตแดน นะคะ เกี่ยวกับการที่เราเสียฝั่งหนึ่งไป คงเหลืออีกฝั่งหนึ่งไว้ รวมถึง ตรงนั้นก็คือเกาะกูดที่เป็นของประเทศไทยนั่นแหละค่ะเนาะ มาวันนี้นะคะข่าวที่ออกไปก็คือ จะไปฟ้องศาลโลกเพื่อเอาสิ่งนั้น กลับ นะคะจะเรียกว่ากลับไม่ได้เพราะสิ่งนั้นคือของคนไทย อยากจะได้ไปเป็นของตัวเองว่างั้นเถอะ แล้วอดีตนะคะเพื่อนสนิทก็ออกไป นะคะเรียก มหาเศรษฐีต่างๆนะคะเข้าไปในห้อง ใดห้องหนึ่งนั่นแหละค่ะแล้วก็ พูดวิสัยทัศน์ของตัวเอง ให้อภิมหาเศรษฐีทั้งหลายฟัง ว่าอยากจะทำตรงนั้นอยากจะทำตรงนี้ พูดถึงเกาะกูด ว่าเกาะกูด เป็น ข้อพิพาทกัน เพราะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไว้ เห็นไหมคะ เซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไว้ แล้วบอกว่าเกาะกูดเป็นพื้นที่พิพาทกันนะ ทั้งๆที่เกาะกูดเป็นของคนไทยมาตั้งแต่ นะคะ ไหนแต่ไรแล้ว รัชกาลที่ห้า นะคะ ท่านได้เสียดินแดนฝั่งหนึ่งไป แล้วเก็บอีกฝั่งหนึ่งไว้นะ มีอนุสัญญาเซ็นกันเรียบร้อยกับฝรั่งเศส แต่ไม่ยอมพูดถึงสิ่งนี้ แต่กลับจะยกเกาะกูด นะคะ ห้าสิบห้าสิบ แบ่ง ทรัพยากรธรรมชาติให้กับประเทศเขมร ทั้งทั้งที่ส่วนนั้นเขมรไม่มีสิทธิ์แม้แต่น้อย เพราะนั่นคือเกาะกูดของประเทศไทย เขมรไม่มีส่วนมาที่จะได้ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยเลยแม้แต่น้อย แต่กลับจะมาเรียกร้องเพราะอะไร เพื่อนสนิทเคยให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้หรือเปล่า นะคะ เพื่อนสนิทเคยทำอะไรไว้ให้กับประเทศไทยเราเสียหายไปกี่ล้านกี่แสน นะ ในประเทศไทยเราเนี่ย นะคะ กับการฉ้อโกง โกงกิน ในขณะนะคะ ปฏิบัติหน้าที่นั่นแหละ จนต้อง ถูกหมายจับ ตั้งหลายคดี มีคดีหลุดบ้าง มีคดีติดคุกบ้าง นะคะ จนต้องหนี จนต้องหนี พอกลับมา ก็ เซ็นเอกสาร ว่าตัวเองยอมรับผิด ทำผิดอะไรไปบ้าง นะคะ ขออภัยโทษ ผลสุดท้ายก็ไม่เคยติดคุกเลยแม้แต่หนึ่งวัน มาวันนี้เพื่อนสนิทอยากได้เกาะกูด คนไทยเรา ฟังดูก็รู้ว่าอยากจะให้เหลือเกิน ไม่งั้นจะพูดคำว่า ห้าสิบห้าสิบ เลย นะคะ อย่าลืมนะคะว่าไทยเราเสียอะไรไปมั่งในอดีตการบริหารประเทศของเขา ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมนะคะของไทยคม ที่เป็นชื่อของ นะคะองค์พระเทพตั้งชื่อให้ด้วยซ้ำไป ก็เปลี่ยนสัมปทานขายให้ต่างต่างชาติ นะคะ ขายหุ้นให้ต่างชาติ ถ้าจำไม่ผิดคือสิงคโปร์ นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เสียไปแล้วผลประโยชน์ของประเทศไทย แปลงสัมปทานนะคะ การไฟฟ้า น้ำมันนะคะ ปตท.แปลงไปขายให้เอกชน เสียหายไปเท่าไหร่ เลี่ยงเสียภาษี ซื้อที่ดิน นะคะ วันหยุดข้าราชการก็ให้มาทำงาน เพื่อจะเลี่ยงภาษี มันหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือการฉ้อโกง ไม่ซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงานนั่นแหละค่ะ พอกลับมา ครอบครัว ได้มาบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่ง จึงเกิดการพูด ห้าสิบห้าสิบ ให้เพื่อนสนิท นะคะ คนไทยเราต้องรู้ให้ทันนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเห็นไหมคะ เร่งแต่จะแก้กฎหมายเพื่อคำว่าจริยธรรมของตัวเองเนี่ยที่มันไม่เคยมีในตัวตนเนี่ย นะคะ ต้องเร่งแก้ให้ได้ มันจะได้มีโอกาสอยู่บริหารประเทศต่อ หรือดึง คนที่กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นฉ้อโกงต่างๆที่เกิดขึ้นในยุครัฐบาล ได้กลับมาบริหารประเทศร่วมกันอีก นี่คือสิ่งที่อยากจะทำมากๆนะคะ อยากจะทำต่อให้บอกว่าตอนนี้ไม่คิดอะไรไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยเหลือคนประสบภัยไปช่วยเหลือสิ่งต่างๆ แต่ในสภา ก็ยังคงหนุนและดันเรื่องนี้อยากจะถกเถียงว่าจะแก้ไขแบบไหน จึงจะได้มันไม่ควรแก้ไขเลยค่ะในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ย เกี่ยวกับจริยธรรมหรือแม้แต่นะคะมหนึ่งหนึ่งสอง มันก็ไม่ควรไปแก้ไปแตะไปต้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะนั่นคือ จริยธรรมที่จะนำให้คนที่จะเข้ามาบริหารประเทศในอนาคตข้างหน้า มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ นะคะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าถ้ามันมีกฎหมายข้อนี้อยู่ ว่าคนที่จะมาบริหารประเทศคนที่จะมาเป็นผู้นำต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทั่วโลกหรือคนไทยทั่วไปเนี่ย ว่าคุณจะเข้ามาบริหารประเทศคุณต้องมีสิ่งนี้อยู่ในตัว เด็กรุ่นใหม่อยากจะมาเป็น นักการเมือง อยากจะมาบริหารประเทศ เขาจะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายใดๆ จะไม่ฉ้อโกงให้ตัวเองมีด่างพร้อยแน่นอนเมื่อเขาอยากจะมาบริหารประเทศ มันจึงเป็นข้อตั้ง อันแรกเลยที่คนในอนาคตข้างหน้าอยากจะมาบริหารประเทศ ต้องไม่เป็นคนที่ไปฉ้อโกงไปทุจริตไปฉ้อฉลไปเบียดเบียนเอาของคนอื่นมาเป็นของตน เขาจะยืดอก พูดได้เต็มปากว่าเขาไม่มีพฤติกรรมแบบนั้น เขาพร้อมที่จะมาบริหารประเทศเขาเป็นคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ ที่ไม่ฉ้อโกงไม่ฉ้อฉลไม่หลอกลวงไม่เป็นมิจฉาชีพมาก่อน พร้อมจะมาบริหารประเทศเพื่อนำพาประเทศ ไปในทิศทางที่ดีที่ถูกต้อง นั่นคือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ใน หมวดจริยธรรม คนไทยเรานะคะ จะยอมให้ นักการเมืองที่เห็นผลประโยชน์ของตัวเอง เปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายข้อนั้นหรือเปล่าล่ะ ฝากถามคนไทยด้วยนะคะ เชื่อว่าคนไทยคงไม่ยอม นอกจากคนไหนที่เห็นผลประโยชน์ของตัวเอง อยากจะได้สิ่งโน้นสิ่งนี้ จึงจะยอมสิ่งนั้นนะคะ เท่ากับท่านสนับสนุนคนโกงไม่ต่างจากตัวท่านก็คือคนโกงเหมือนกันเมื่อท่านสนับสนุนคนโกง เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ